อาเล่นสั่นเขาไม่รู้ใช่ไหม รอให้ไฟแดงก่อน <laughs> อย่าเขินนะ อันนี้น้องอยู่มาช่างยนต์ที่ยังอยู่เหรอ
การที่วิเชียรบุรีครับ
วิเชียรบุรี
ครับ
มาคือหาเงินเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับที่ผมส่ง ตอนเรียน
พวงมาลัยไหมจ๊ะ
1,000 คนแล้วอะ 1,000 คน
พวงมาลัยไหมจ๊ะ พวงมาลัยไหมจ๊ะพวงมาลัยไหมจ๊ะ พวงมาลัยไหมจ๊ะ ไม่จ๊ะ ว่าอะไรไม่ใช่คนขายพวงมาลัยเหรอมีปัญหากูเหรอมึงอยากไปไหน อ้าวมึงอยากมากันไปไหน ถ้าวันนี้ไม่หมดแต่กูไม่ได้กลับบ้านนะเดี๋ยวแม่กูด่า เดี๋ยวแม่กูด่าเนี่ยถ้าเกิดกูขายพวงมาลัยไม่หมดเนี่ย ฮะอย่ามองหน้าไอ้สัตว์จะตีแม่งเลยตีแม่ง พวงมาลัยไม่จ้า พวงมาลัยซื้อหนูหน่อยค่ะ20 บาท พวงมาลัยไม่จ้า พวงมาลัยไม่จ้าอ้าวพวงมาลัยไม่จ้า20 บาทจ้าพวงมาลัยจ้า จะดูหนูเยอะเดี๋ยวเราชน พวงมาลัยไม่จ้า ได้ตังค์เยอะไหม พวงมาลัยไม่จ้า ไม่มีใครซื้อหนูเลยอ่ะ หนูต้องแก้ผ้าขายพวงมาลัยไหมจ้า พวงมาลัยไหมจ้า ได้แล้ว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 
แค่ดูเสาร์
พวงมาลัย เขาไม่มีตังค์กันเลยเหรออยากรู้ ฮะเขาไม่มีตังค์ขายได้หมดทุกวันไหม
ก็มันโต ขายได้เรื่อยๆนะ ถ้าฝนไม่ตกนะ จะ
ขายได้เรื่อย
ปรับ แต่ถ้าเขามี ได้ พวงสามพวง ได้
600
ผมขายพวง20ส่วนใหญ่ผมขายกันพวง
เนี่ยคือเรากะมาประมาณกี่บาท
วันนี้ พวง600
600 นี่เราขายไปกี่พวง
ครับ ประมาณ7-8 พวงครับ ปกติมันควรราคานี้ประมาณ30วันธรรมดาก็20
พวงมาลัยไหมจ๊ะ เขาไม่ซื้อหรอก เขาไม่ค่อยไหว้แม่ย่านาง บาท พวงมาลัยไหมจ๊ะ จ๋า มองหน้าหนูหน่อยสิ 20จ้า อ๋อแล้วมีใครเรียกแล้วก็เรียก
เดี๋ยวถ้าเกิดเขาขายไม่หมดนะกูซื้อเอง ถ้าเขาขายไม่หมดหรือขายไม่ได้อย่างเงี้ยเดี๋ยว Kanda จะเหมาหมดเลย สงสารน้องเพราะน้องแบบตั้งใจเรียนแล้วก็หาเงินอ่ะ
หา หาเงินเรียนด้วยบ้านเขาอยู่ที่ไหน
แบบไม่อายด้วยกูชอบมาก
บ้านเขาอยู่ที่ไหน
บ้านเขาอยู่แถวนี้แหละ
แต่น้อยน้อยน้อยนะที่วัยรุ่นจะมาขาย
ถ้าน้องขายไม่หมดเดี๋ยวจะช่วยเดี๋ยวจะซื้อน้องเพราะว่าพรุ่งนี้วันพระ
ผ่านไปผ่านมาใครผ่านไปผ่านมาแถวสามแยกวิเชียรบุรีก็
สามแยกวิเชียรนะคะสามแยกวิเชียร สามแยกวิเชียรมันมืดมากทุกคนฝนจะตกด้วยแล้วน้องก็ยังไม่ได้สักพวงเลย
คนบ้านเดียวกันก็ผ่านไปผ่านมาแถวบึงสัมพันธ์หนองไผ่ก็
ผ่านไป ใช่
เจอน้องก็อุดหนุนน้องได้ครับ
ทางกลับไปเพชรไปกลับไปกรุงเทพอะค่ะกลับไปกรุงเทพ
ไปกรุงเทพไปเพชรบูรณ์เขาค้อเงี้ยเห็นน้องเขาก็อุดหนุนน้องได้
น่าสงสารมากจริงๆไม่คือบางคนอะพ่อแม่บังคับมาขายถูกไหม
เก่งมาก อืม
แต่อันเนี้ยเขาทำเพื่อจะหาเงินไปเรียนหนังสือ
แล้วส่งน้องเขาเรียนด้วย
ใช่ถ้าเกิดขายไม่ได้เดี๋ยวจะซื้อหมดเลย
หาเงินส่งน้องเรียนด้วย ขายอยู่ที่ สามแยกวิเชียรบุรีครับสามแยกไก่ย่างครับ
สามแยกวิเชียรบุรีค่ะใครผ่านไปผ่านมาซื้อได้20 บาทเอง
20 บาทเองครับเขาแบบแล้วงานดีด้วย คือเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งครับ ถนนเส้นเพชรบูรณ์หล่มสัก กรุงเทพครับ
เขียวแล้วอ่ะ
นี่ถ้า
ก็ไฟเขียวทำไมไม่ไปอ่ะ
ไปสิ บางทีรวยก็ไม่มีน้ำใจ พวกคนรวยก็ไม่มีน้ำใจ เห็นถือมันพวงมาลัยก็สะบัดหน้าหนี20 บาทเองเขาอาจจะไม่ได้จำเป็นก็ได้เนาะ
เดี๋ยวเราสัมภาษณ์น้องด้วย
ฮะ
ระหว่างรอ
เล่นเบิ้ลควันด้วย
บอลขวัญบอลทำไมบอลขวัญบอลทำไมจะขายของ บอลอยู่ได้เดี๋ยวจับทำแฟนเลยเนี่ย
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเล็กครับ
น้องเล็กน้องเล็กอายุ25
น้องเล็ก
ชื่อตีเล็กใช่ครับ
เอง
อ๋อ
อายุ25เอง คือถ้าเกิดน้องขายไม่หมดเดี๋ยวกันดาจะช่วยน้องเพราะว่าพรุ่งนี้วันพระแล้วกันดา ไหว้เยอะมาก
ครับครับผมครับ
นะถ้าเกิดน้องขายแต่ต้องตั้งใจที่จะขายให้เยอะให้หมดนะ
ได้ครับ ครับ
โอเคนะ
ปกติสมมติส่วนใหญ่ถ้าวันไหนไม่หมดทุ่ม2 ทุ่มถึงกลับบ้านแล้ว ก็กลับไปพักผ่อนสักเล็กน้อยก่อนนอนเนี่ยฮะ
ช่วงกลางวันก็ไปเรียนใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับช่วงกลางวันผมไปเรียนฮะ
แล้วก็ อ๋อพอเสร็จมาแล้วก็
มาขายหลังเลิกเรียนฮะ
เย็นมาก็ อ๋ออันนี้
เลิกประมาณ3 โมงกว่าคือเลิกแล้ว
เป็นหัวหน้าครอบครัวด้วย
เป็นลูกชายคนโตฮะ
แล้วก็ต้องดูแลน้อง
ยัง ใช่ครับยังไม่มีเนื้อคู่อะไรหรอกฮะ
สุดยอดมาก <laughs>
อยู่กับครอบครัวทุกวันเนี้ย
ครับ ครับ
ตื่นเช้าก่อนเลี้ยวทำกับข้าวก่อนไปกินช่วงกลางวันช่วงพักกลางวันเนี่ยฮะ
อ๋อ อ๋อบ้านอยู่ที่นี่ใช่ไหม
อยู่แถววิเชียรเนี่ยครับ
อ๋ออยู่
อยู่แถวแถวศาลสมเด็จ
อ๋อ
บ้านอยู่แถวนั้น
พี่ก็อยู่ข้างในนั่นแหละ
อ๋อใช่ครับ
ใช่
ครับครับ
ครับ
ครับ
ผ่านไปผ่านมาเจอน้องเล็กก็อุดหนุนน้องได้นะครับตรงสี่แยกไฟแดง วิเชียรบุรี
สามแยกวิเชียรฮะ
สามแยกวิเชียรบุรีไก่ย่างครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ผ่านไปผ่านมาก็เจอน้องอุดหนุนน้อง
ครับครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้นะครับ
อันนี้ฟังที่แบบ
ซื้อดอกไม้ไปไหว้แฟนก็ได้ <laughs>
รู้ไหมเข้าใจไหมว่ามันเป็นเหมือนเราที่ คือเข้าใจเลยว่า เวลาคนที่ไม่อยากจะซื้อดอกไม้หรือไม่อยากจะซื้อของข้างทางอ่ะ
อืม
เขาจะเป็นแบบว่าเขาจะมองตรงอย่างเดียว
แล้วก็ไม่สนใจเรา
แล้วเขาจะเพราะว่าเขาก็ไม่อยากให้เสียน้ำใจด้วย
อืมอืมอืม
ที่จะซื้อพวงมาลัยเราแล้วเขาก็แบบ ไม่มีตังค์ด้วยหรือเปล่าคือแบบมันไม่ได้สำคือเขาไม่ได้จำเป็นคือเขามีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือไม่บางทีเขาอาจจะคิดว่าโอ๊ยเดี๋ยวค่อยคือการไหว้พวงมาลัย
คำว่าเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยซื้อก็ได้อย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วคือเราอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกันดาซื้อถ้าเกิดมันซื้อขายไม่หมดแต่ว่าเราจะพยายามทำให้ดีที่สุด
แต่ปกติอะเราอะรถเราอะคือผ่านไปแยกไหนก็คือถ้าเจอ
คือซื้อหมดเพราะว่าไหว้แม่ยานางแม่ยานางพาเราไปหาเงินแม่ยานางพาเราไปรวยแม่ยานางทำเงินให้เราได้แม่ยานางพา
ซื้อหมดเลย
ไปในที่ที่มีเงิน
คุณค่าทางจิตใจเนาะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูน้องเล็กนะครับ น้องเล็กขยันมากตอนกลางวันไปเรียนครับแล้วก็ ตอนเย็นก็มาขาย แล้วก็เดี๋ยว ตื่นเช้ามาก็ทำกับข้าว ให้น้องให้พ่อให้แม่กินครับ หลังจากนั้นก็ไปเรียน ช่วงเที่ยงอะไรเงี้ยพ่อกับแม่ก็ร้อยมาลัยรอ น้องบอกว่าพ่อกับแม่แบบ แก่แล้วอะไรเงี้ยครับน้องก็แบบเป็นหัวหน้าครอบครัวด้วย
พวงมาลัยพี่จ้าพรุ่งนี้วันพระแล้วจ้า พรุ่งนี้วันพระแล้ว พรุ่งนี้วันพระแล้วนะ ไม่รู้จักวันพระวันเจ้ากันเหรอ <laughs> ด่าลูกค้าพี่ เฮ้ย มาช่วยกูขายพวงมาลัยสิ โอ้ พวงมาลัยพี่จ้าพวงมาลัยพี่จ้าพวงมาลัยเอ้ยพวงมาลัยพวงมาลัยพี่จ้า
ขอบคุณนะครับขอบคุณกำลังใจที่มีให้น้องเล็กด้วยครับ
ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรพวงมาลัยไม่จ้า20 บาทจ้า
ออกสู้ๆนะคะ
ครับขอบคุณครับ
มีปัญหาอะไรมองทำไม มึงอยากตีกูเปล่ามึงอะ ไม่ช่วยทำมาหากินเลยไปช่วยน้องเขา พวงมาลัยไม่จ้าพรุ่งนี้วันพระจ้า พวงมาลัยไม่จ้าที่รักพวงมาลัยไม่จ้า พี่จ้าพวงมาลัย20 บาทจ้า โอ้ยกลัวแก๊สระเบิดใส่หน้า กลัวแก๊สมากพวงมาลัยไม่จ้า
ไปดักขายตรงนู้น น้องเล็กขยันมากครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้นะครับผ่านสี่แยก สามแยกไฟแดง
ได้นะ
ถนน กรุงเทพลมศักดิ์นะครับ ขอบคุณนะครับ ขับรถปลอดภัยครับพี่
ได้แล้วจ้า
<laughs> ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
วันพรุ่งนี้วันพระนะคะ ไอ้ที่ฟังอยู่ตรงอกนี่คืออะไร
รายการข่าว
โอ้ฟังข่าวไปอีก
อันนี้ ฟังข่าว
ชอบข่าวครับ เวลาว่างๆก็ตอนเที่ยงจะไลฟ์สดอ่านข่าว
เหรอ โอ้ยพี่ชอบมากเดี๋ยวพี่ให้ทุนการศึกษาเดี๋ยวรอก่อนว่า
ครับขอบคุณครับ ครับ
จะขายได้หมดไหม
ครับ ว่าเมื่อทุ่ม6 โมงเย็นทุ่มหนึ่งกลับไปก็
ไม่ตอนแรกพี่หนูมาจอดมอเตอร์ไซค์ตรงนี้คิดว่าเป็นเจ้าของ
อ๋อเปล่าครับเปล่าคือรู้จักกับเจ้าของบ้านหลังนี้ฮะเพราะว่า
อ๋อก็เลยขอเขามาจอดตรงนี้
ครับผมมาขายก็ประมาณกลางธรรมดา
ดีแล้วไม่อายทำกินลูกพี่ก็ไม่อายอายทำไมอายก็อดครอบครัวก็อด
ครับ ใช่ครับ ครับ
ไม่ได้ทำเพราะว่าเอาหน้าหรือว่าอะไรแต่ว่าพี่อะชอบมากที่คนที่รู้จัก
ทำมาหากิน
กตัญญูทำมาหากินไม่อาย
กตัญญูบางที ช่วยช่วย
ใครได้เป็นสามีนี่บอกเลยนะคะ
ลุง
ในอนาคตใครจะไปรู้อาจจะเป็นแบบ ก็ได้ไหม อดทนไว้ครับ
20 บาท แชร์หน่อยอยู่ตรงไหนบอกเขาสิอยู่ตรงสามแยกวิเชียร
สามแยกวิเชียรบุรี ไก่ย่างครับ ถนน เพชรบูรณ์หล่มสัก
ครับผม
กรุงเทพ
ลมจากทางไปกรุงเทพครับ
นะครับ หล่มสักทางไปกรุงเทพนะครับ เนี่ยก็จะเจอน้องเล็กครับ ก็ผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนน้องได้นะครับพวงละ20 บาทเองครับผมไปเล็กทำงาน คนสวยมาช่วยแล้วขอบคุณมากนะครับ นั่นก็คือน้อง ได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้ไหม ไม่อาจทำกินไม่หมิ่นเงินน้อยไม่นอนคอยวาสนาชื่นชมครับขอบคุณมากครับพี่ คนเราเนาะ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองครับ ทุกอาชีพ ได้เงินก็คือ
จะบอกว่า
ได้เงินมาอย่างสุจริตคือแบบก็คือสุดยอดแล้ว
100 คนน่ะ เราถึง 100 คน ถึงจะรู้ว่าเขาอยากได้หรือไม่อยากได้มันต้องเสี่ยงแล้วทั้งวัน100 คันอาจจะได้แค่10 พวงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งพอมาทำแบบเนี้ยกว่าจะได้ตังค์20 บาทก็ร้องเพลงแค่ครึ่งชั่วโมงมันยากมากทุกคน มันยากมากสำหรับการดาคือมันยากมากเราไม่รู้ว่าใครต้องการพวงมาลัยหรือไม่ต้องการ
เราต้องเสี่ยงด้วยอุบัติเหตุด้วย
ถ้าให้ถามว่าร้องเพลงมันก็ง่ายอ่ะร้องเพลงก็คือก็ได้ตังค์แล้วแต่กว่าน้องจะขายได้พวงละ20 บาทมันไม่ได้ง่ายเลยอ่ะ
ต้องเสี่ยงด้วยเวลารถอะไรเงี้ยมายังไงอะไรเงี้ยต้องคอยดูตลอด
20 บาทจ้าเสี่ยงด้วยเสี่ยงชีวิตด้วย
ช่วยน้องชายขายให้หมดนะครับ ครับผมกันดาน่ารัก อะไรที่ ช่วยเหลือกันได้ต้องช่วยครับ คนไทยด้วยกันเด้อ เป็นกำลังใจให้กับทุกอาชีพนะครับ สู้ต่อไปครับ เศรษฐกิจแบบนี้
แล้วเสี่ยง
ต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเอง คือถ้าอยู่เฉยๆมันก็ไม่ได้เงินเนาะ เสี่ยงชีวิตด้วย
คือเข้าใจเลยว่าน้องแบบ แม่ เห็นไหมว่ามันเหนื่อยมากเลยอะ เราขายส้มตำครกเดียวเราก็ได้ตังค์แล้ว พวงมาลัยไม่จ้าพวงมาลัยไม่จ้าพวงมาลัยพวงมาลัยพวงมาลัยไม่จ้า กี่พวงนะตอนนี้เราถืออยู่ในมือคือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 100 บาทอยู่ป่ะ
10
ใช่ไหมอันนี้ 100 200ประมาณ200
ใช่ไม่200 ดิ
บาท พวง เนี่ยเวลาไม่ได้หน้าเทศกาลเขาก็จะแบบ ไม่มีรถเยอะ
ถ้ารถเยอะก็ต้องถ้ารถเยอะก็ต้องยิ่งระวังอ่ะ
นี่มาแล้วมาแล้ว ใช่สงสารน้อง น้องมาจอดรถแล้วก็แบบ
คือน้องเล็กมาขายทุกวันครับ ขายอยู่ที่ อำเภอวิเชียรบุรีครับตรงสามแยกไก่ย่างนะครับ สามแยกวิเชียรบุรีสามแยกไก่ย่าง ทาง ขึ้น หล่มสักกรุงเทพครับ ตรงข้ามกับทางที่จะขึ้นไปทางเขาค้อนะครับ มาเที่ยวใครมาเที่ยวเพชรบูรณ์ผ่านไปผ่านมาเห็นน้องเล็กก็อุดหนุนได้นะครับ
เขาแบบ คนหน้าหมี20
<laughs>
บาทจากพรุ่งนี้วันทานแล้วจ้าพี่ ลงมาเลยไม่จ้าลงมาเลยไม่จ้า ทำไมไม่บายบายให้ฉันล่ะ ฉันสวยนะผู้ชายเต็มคันรถขนาดนี้ผู้ชายต้องมองฉันแล้วแต่พอฉันไม่บายแล้วมันเงียบอะคืออะไร ไม่รู้จักหรอสวยขนาดนี้ นะพอไม่บายแล้วทำเก่งโถ เก่งก็จะไหน โอ้ยถ้าเกิดแม่ค้าปากนี้กูว่าขายพวงมาลัยไม่ได้หรอก20 บาทจ้ะ20 บาท สามแยกวิเชียรจ้ะสามแยกวิเชียรจ้ะ ขายยากเนาะ ขายยากอะคือถ้าคนไม่ได้แบบ
อืม
เขาอินกับการเอาพวงมาลัยคนเราก็คือแบบ
ปกติเล็กก็มาขายคนเดียวใช่ไหม
เขาก็มีแล้ว
ใช่ครับผมมาช่วงบ่ายอยู่แล้วครับ
อ๋อเลิกเรียนก็มาเลย
พี่จ๋าพวงมาลัยไหมจ๊ะ 20 บาทจ้า
ใช่ครับ จันทร์ถึงเสาร์วันอาทิตย์ พักผ่อน
อืม
พี่ช่วยหนูซื้อหน่อย20โอ้ บ๊ายบาย
ไปยั่วหน่อยไปยั่วหน่อย
พวงมาลัยไหมจ๊ะ
เต้นเต้นเต้นข้างหน้าเลยไปเต้นข้างหน้ารถ
นี่เหรอ
<laughs> เอาซื้อแล้วล่าสุด ควักเงินแล้วล่าสุด
มาดูพี่มาซื้อเร็ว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 
<laughs>
20 บาทจ้ะ20 บาท เขาทำแฟน
ไฟเขียวไฟเขียวแล้วเร็วเร็วไฟเขียวแล้ว <laughs> รถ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  น่ารักตลอดขอบคุณครับ
แล้ว
ก็แย่ๆกันไปครับ
แต่ให้เต้นนะ
ขอเหมาที่พี่กันดาถือได้ไหมพร้อมโอนอยากช่วยครับ
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่
ใคร ใครใคร
พี่คนนี้
ใคร ได้โอนมาเลย017เขียนมาเลย แน่จริงอ่ะแน่จริงอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเที่ยวปักหมุดให้นะครับแป๊บนึงนะครับ
เอามาเลย017จริงเหรอ จริงจริงเหรอ เป็นทุนการศึกษาน้องนะ เป็นทุนการศึกษาให้น้อง20 บาทจ้า0173949316
แป๊บนึงแป๊บนึง
017394
บัญชีอะไรวะ
017
กสิกรเหรอ
394
แป๊บนึง กสิกร
โอนมาเลยโอนมาเลย ใครโอนจะแท็กหน้าเฟซเลย
ศูนย์อะไรนะ
0173949316
ศูนย์ช้าๆ017
394
394
9316
9316
คือถ้าน้องขายไม่ได้กระดับก็จะเหมาเพราะว่าจะเอาไปวันพระพรุ่งนี้ ถ้าใครมีจิตศรัทธาที่ร่วมทำบุญจริงๆก็คือ น่ารัก จะติดไฟแดงแล้วน้องร้อนมากตอนนี้น้องร้อนมากสงสารน้อง น้องเขามีความอดทนไม่ใช่คนที่ไม่มีความสามารถแต่ก็มาขอเงินคนอื่นเขาเนี่ยไม่โอเค แต่ถ้าเกิดมีความสามารถหรือทำอะไรมาเพื่ออยากจะได้ตังค์อย่างเงี้ยน่าสนับสนุนแต่คนที่ครบ32แต่ยังมาขอเงินคนอื่นเขาเนี่ยไม่น่าสนับสนุน ไม่น่าให้เงินและไม่น่าช่วยเหลือไม่น่าดูแลอะไรทั้งสิ้นแต่คนที่เขาครบ32เขาก็ยังที่จะทำมาหากินแล้วก็แบบ
ชื่อบัญชีเลยนะ
การดานั่นแหละ ไม่ต้องอะไรมากมายใส่เลขไปเลยใครจริงใจใครจริงจังโอนไปเลย เดี๋ยวไปแท็กหน้าเฟซใครใจดีขนาดนี้โอ้ my god พี่จ๋าพวงมาลัย20 บาทจ้า จอดก่อนสิ มาเลยมาเลย ไม่ทำเล่นๆนะเนี่ยคือแบบยืนเป็นเพื่อนน้องจะให้พี่จอดเป็นเพื่อน เอฟระวังมดกัดดูลูกด้วย20 บาทจ้าพี่จ๋า พี่จ๋า20 บาทจ้า พวงมาลัยพรุ่งนี้วันพระแล้วจ้าพี่จ๋า ช่วยหนูซื้อหน่อย20 บาทจ้า
ที่น้องกี่พวงพี่รับเองฝากกันดาไปไหว้พระให้ด้วยพี่ดุสิตครับ มีทั้งหมดตอนนี้
ใคร พี่ดูสิตจริงๆเหรอ พี่ดูสิต 1 2 3 4 5 100ใช่ไหม
พวงละ 20 บาท
200 บาท
200 บาทครับ
200อ่ะช่วยน้องหน่อยหนูสงสารน้องเขา คือเราต้องสนับสนุนคนที่มีครบ32แล้วเขาก็ยังทำมาหากินที่จะช่วยเหลือครอบครัวดีกว่ามีครบ32แต่ไม่ช่วยเหลือครอบครัวแบมือขอเงินคนอื่นแล้วก็ยืมหยิบยืมเงินคนอื่นเขาหน้าอาย
13,000มาโอนมาคืนด้วย
13,000มาโอนมาคืนกูด้วย
<laughs>
พี่เอาจริงๆไหมโอนจริงๆไหมอ่ะ โอนจริงๆไหม โอนจริงๆไหม
ดีใจแทนน้องเลยค่ะ
พี่โอนจริงๆไหม
ขอบคุณมากนะครับโอนมาแล้วครับ 200
จ้า เปล่าจ้า หนึ่งพวงเย้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอเก็บได้ ขอบคุณค่ะ
อุ้ยขนลุก
ขอบคุณมากค่ะ
เธอพี่ดูสิโอนมา500ครับ
อุ้ยสาธุหนูให้น้อง
แล้วก็ มีพี่ อีกคนนึงพี่อันนี้
น้องนะน้อง เอามานับซิว่ามีกี่พวง
แล้วก็พี่อันนี้ครับ
เอามานับซิว่ามีกี่พวงพี่ดูสิเอามาเท่าไหร่นะ
พี่ดุสิต พี่ดุสิตโอนมา500 บาทครับ
500ทั้งหมดกี่พวง
500 บาท
อันนี้อ่ะ100อ่ะ100 100 ใช่ไหม
100บาทใช่ครับ
100
โลขนาดนี้ไม่เคยจำกันเลยนะ
200
โอเคครับใช่ครับ
ใช่ไหม 200
แล้วก็มีพี่คนนี้อีกโอนมาอีก200
ครับขอบคุณครับ
อ่ะ 200 300
100แล้วโอเคครับ
ขอบคุณนะครับทุกท่าน
เดี๋ยวก่อนนะ
โอเคครับ
100 300เท่าไหร่ละอันนั้นเท่าไหร่ละ
อันนี้
อุ้ยเธอยอดเข้าเยอะมากเลยตอนนี้
200 แล้วครับ200แล้ว
200เท่าไหร่นะ
10 พวง200 บาทแล้วครับ
200
แล้วก็มี
ต่อไป
พี่
300
300 บาทโอเคครับขอบคุณครับ
300
เธอแล้วก็
มีอีกไหม
300อันนี้อีกทั้งหมดก็380ครับ
พี่
380 บาท
ขอบคุณครับ
380 บาทเดี๋ยวกันดาโอนเลย
เธอแล้วไม่แล้วมีพี่เขาโอนอีกคนนึงมาอีก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกันดาจะไปทำบุญอย่างอื่นเดี๋ยวจะทำให้ดู กันดาพรุ่งนี้ทำบุญอยู่แล้วแป๊บหนึ่งตอนนี้พี่ดูสิทธิ์แล้วก็
โอเค
ขอบคุณทางโซเชียล
ครับ
โซ
ด้วย
ขอบคุณมากๆนะครับ
เชียลครับ
อันนี้ให้พี่เพราะพี่จะไปไหว้พระ
ที่มา อุดหนุนผมนะครับ
ใช่ครับขอบคุณมาก
เนี่ยเธอยอดเข้าเยอะ
ขอบพระคุณมากนะครับ
พี่กันดาสยาม
ครับขอบคุณครับ
รู้จักใช่ไหมขอบคุณ
รู้จักครับติดตามจริงเหมือนกัน
ใช่โอเคไม่ต้องขายแล้วกลับบ้านไปเรียนหนังสือได้เลย
จนครับ กลับบ้านก็พักผ่อน
นะคะแล้วก็ ทุกคนกันดาเหมาพี่ดูสิทธิ์แล้วก็
ครับ
พี่อีกหลายๆคนเลยจำชื่อไม่ได้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกันดาจะไปแท็ก
เดี๋ยว
ครับพี่
Facebook ขอบคุณนะคะคือหมดแล้วเดี๋ยวกันดาไปไหว้พระแล้วเงินที่เหลือจากที่โอนมากันดาจะไปทำบุญ
ครับรบกวนพี่ที่โอนเงินมาแจ้งสลิปทาง inbox
แจ้งสลิปทาง
แจ้งสลิปด้วย
ให้
Facebook
นะครับ
พี่กันดาด้วยนะครับ
กันดาด้วยเพราะว่าอยากจะบอกว่า ที่ Kanda ช่วย เพราะไม่ได้หวังจะเอาหน้าหรือว่าอะไรแต่สนับสนุนคนที่ครบ32แล้วทำมาหากินดีกว่าไม่ครบ
น้องเล็ก น้องเล็กใช้ Facebook ไหมครับมี Facebook ไหม
อ๋อใช่ครับผมชื่อผมก็ตีเล็กลำพองครับภาษาไทยสามารถ
โอเค
add ผม inbox หาผมได้นะครับผมสามารถทักทายได้นะครับ
จะเป็น
เพราะว่าขอฝากอีกรายการหนึ่งของผมไลฟ์สดในช่วงฮอตนิวข่าวเที่ยงวันไหนผมว่างๆจะไลฟ์สดก็สามารถพบติดตามผมได้นะครับแล้วก็วัน
อ๋อ เป็นนักข่าวด้วย
ของผมจะอ่านเวลาว่างช่วงพักเที่ยงผมจะไลฟ์สดนะครับ
ครับ
เวลาติดตามข่าวสารก็จะดูทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเดลินิวแล้วก็สดๆร้อนๆในชีวิตประจำวันนะครับ
ขอตอม อาตึม โอเค เดี๋ยวพี่ให้หนูเดี๋ยวหนูให้เดี๋ยวพี่จะอัดคลิปสั้นๆแล้วให้หนูโปรโมท
โอเคครับ
อันนี้อะตอมแล้วก็มีพี่ดุสิต พี่ดุสิตนี่นะคะพี่ดุสิตโอนแล้วแล้วก็ เดี๋ยว Kanda ไปขอบคุณหน้า Facebook นะแต่ตอนนี้หมดแล้วขอบคุณมากเดี๋ยวพี่โอนตังค์ให้ตอนนี้เลย
ขอบพระคุณมากนะครับครับ
เดี๋ยวพี่โอนตังค์ให้ตอนนี้เลยนะคะ
แล้วก็มีพี่อันนี้ด้วยนะปักหมุด
แล้วก็ใคร
โอเค
พี่ การกันพรเหรอโอนแล้วจ้าขอบคุณมากค่ะ
ใช่ครับ ขอบคุณนะครับ
ครับขอบพระคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะหมดแล้วเดี๋ยวไปนั่งโอนเดี๋ยวจะส่งสลิปไปดูว่าโอนตังค์ให้น้องนะคะ โอเคบ๊ายบายทุกคนเหนื่อยแล้วตอนนี้หมดแล้ว
โอเค
โอเคครับ
เย้ FC Kanda น่ารักที่สุด
ขอบคุณมากนะครับ
ไม่เหนื่อยแล้ว
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณขอให้ได้บุญขอให้พรุ่งนี้วันพระนะคะได้รับแต่สิ่งดีๆนะคะได้รับโอกาสได้รับเงินได้รับแต่สิ่งดีๆขอบคุณมากๆจากหัวใจช่วยน้องในการส่งทุนการศึกษาให้น้องนะคะเพราะว่าน้องก็มีความตั้งใจที่จะขายพวงมาลัยทุกวันเลยแล้วก็เลี้ยงครอบครัวด้วยแล้วก็
ขนลุกเลยอ่ะ แล้วก็เลี้ยงครอบครัวด้วย สู้ชีวิตทุกอย่างเลย
เรียนด้วยทุกอย่างโอเคค่ะทุกคนกราบขอบพระคุณมากๆนะคะเดี๋ยว Kanda จะไปไล่ดูว่าใครโอนตังมาบ้างนะคะเดี๋ยวจะ โพสให้ดูโอเคขอบคุณค่ะ
หมดแล้วครับ
ขอบคุณนะครับหมดแล้วครับนี่อันนี้พี่ก็น่ารักเหมือนกันครับ
หมดแล้วจ้า
ครับไงขอบคุณมากนะครับพี่ครับ
เดินทางปลอดภัยครับพี่นะครับ
โอเคเดี๋ยวแก้วไปทิ้งก่อน สวัสดีทางท่านผู้ชมทุกท่านนะครับใครเป็นแฟนคลับเป็นเพื่อนใน Facebook ผมสามารถติดตามชมผมใน Facebook Live นะครับนะชื่อ Facebook ผมตีเล็กลำพองนะครับผมจะมาอ่านข่าวในช่วงเที่ยงในรายการฮอตนิวข่าวเที่ยงผมจะอ่านช่วงพักเที่ยงประมาณสัก 11 โมงกว่าๆประมาณเที่ยงเศษๆนะฮะก่อนเข้าเรียนนะครับฝากติดตามรับชมผม Facebook ได้นะครับขอบคุณครับ
ติดตามน้องเขาได้นะคะแล้วน้องเขาก็ขายพวงมาลัยนะคะทุกวันเลยนะลูก
จันทร์ถึงเสาร์ครับหลังเลิกเรียนฮะ
จันทร์ถึงเสาร์นะคะหลังเลิกเรียนนะคะพี่ Kanda ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่สู้ชีวิตมีครบ32แล้วก็สามารถที่จะมีความสามารถในการร้อยพวงมาลัยหรือไปรับของมาขายได้ดีกว่าคนครบ32แต่ไม่ทำอะไรเลยเพราะฉะนั้นแล้วก็คือต้นแบบแล้วก็ตัวอย่างที่ดีของสังคมนะคะ
ขายที่เขตไหน
Kanda ไม่ได้อยากได้หน้าหรือว่าอะไรแต่บอกไว้เลยว่า เป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนคนที่ ทำมาหากินตั้งใจเรียนช่วยเหลือครอบครัวแบ่งเบาภาระครอบครัวนะคะก็ได้แล้วเดี๋ยวให้ตังค์น้องเนาะ
ครับให้แล้วเรียบร้อยแล้วครับ
ให้ตังค์แล้วนะคะขอบคุณทุกคนมากขอบคุณค่ะ
ที่นี่ครับขายอยู่แถวไหนครับบอกด้วย
ขายอยู่สามแยกวิเชียรนะคะทางไปเพชรบูรณ์เขาค้อแล้วก็ทางกลับ
ทางกลับกรุงเทพ
กรุงเทพ
ครับ
ทางเข้าวิเชียรด้วยนะจ๊ะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ตั้งใจเรียนนะลูกนะ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีทางท่านผู้ชมทุกท่าน ท่านนะครับ ใครเป็นแฟนคลับเป็นเพื่อนใน Facebook ผมสามารถติดตามชมผมใน Facebook Live นะครับนะชื่อ Facebook ผมตีเล็กลำพองนะครับ ผมจะมาอ่านข่าวในช่วงเที่ยงในรายการ Hot News ข่าวเที่ยง ผมจะอ่านช่วงพักเที่ยงประมาณสัก 11 โมงกว่าๆประมาณเที่ยงเศษๆนะฮะก่อนเข้าเรียนนะครับฝากติดตามรับชมผม Facebook ได้นะครับขอบคุณครับ
ติดตามน้องเขาได้นะคะ แล้วน้องเขาก็ขายพวงมาลัยนะคะ ทุกวันเลยนะลูก
จันทร์ถึงเสาร์ครับหลังเลิกเรียนฮะ
จันทร์ถึงเสาร์นะคะ หลังเลิกเรียนนะคะ พี่กนาก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่สู้ชีวิตมีครบ 32 แล้วก็สามารถที่จะมีความสามารถในการร้อยพวงมาลัยหรือไปรับของมาขายได้ดีกว่าคนครบ 32 แต่ไม่ทำอะไรเลย เพราะฉะนั้นแล้วก็คือต้นแบบแล้วก็ตัวอย่างที่ดีของสังคมนะคะ
ขายอยู่เขตไหน
การดาไม่ได้อยากได้หน้าหรือว่าอะไรแต่บอกไว้เลยว่า เป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนคนที่ ทำมาหากินตั้งใจเรียนช่วยเหลือครอบครัว แบ่งเบาภาระครอบครัวนะคะ ก็ได้แล้วเดี๋ยวให้ตังค์น้องแล้วเนาะ
ครับให้แล้วเรียบร้อยแล้วครับ
ให้ตังค์แล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ครับขายอยู่แถวไหนมาบอกด้วย
ขายอยู่สามแยกวิเชียรนะคะ ทางไปเพชรบูรณ์เขาค้อแล้วก็ทางกลับ
ทางกลับกรุงเทพ
กรุงเทพ
ครับ
ทางเข้าวิเชียรด้วยนะจ๊ะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ตั้งใจเรียนนะลูกนะ
ครับขอบคุณครับ